รูเบน เซเยสโค้ชเรดดิ้งและอดีตโค้ชของฮอยลุนมีความมั่นใจที่รัสมุส ฮอยลุนจะกลายเป็นดาวยิงระดับโลก โดยพิจารณาจากประสิทธิภาพล่าสุดของฮอยลุนในเกมกับสเปอร์สที่เสมอ สองสอง และเข้าทำประตูเซเยสเชื่อว่าเมื่อทุกอย่างลงตัว ฮอยลุนจะสามารถเพิ่มฟอร์ม และมีผลงานที่คาดหวังได้ในเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขายังเน้นความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจของฮอยลุนซึ่งพัฒนาขึ้นเป็นแบบนั้นจากการรับการสนับสนุนจากครอบครัวนอกจากนี้ เซเยสกล่าวถึงความยากลำบากของพรีเมียร์ลีก และเห็นว่ากระบวนการนี้จะช่วยให้ฮอยลุนกลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้น เขาบอกว่าคุณภาพของฮอยลุนมีศักยภาพที่จะถูกพัฒนาต่อไป และเชื่อในความสำเร็จของเขาในพรีเมียร์ลีกสรุปทั้งหมด เซเยสเห็นว่าฮอยลุนมีศักยภาพที่สามารถทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อในระดับโลก และเชื่อมั่นว่าเมื่อเขาได้รับโอกาสเขาจะสร้างประวัติการแข่งขันที่น่าประทับใจ หากท่านไม่อยากพลาดทุกข่าวสารกีฬาฟุตบอล โปรดติดตามเรา ขอบคุณครับ